จัดกระบะแคปแต่งซิ่งเอาใจวัยรุ่น เข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันจัดส่งลงล้อท่อซิ่ง และที่สำคัญโหลดเตี้ยมาให้อีกด้วยกับ All New D-Max นะคะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กระบะแคปสวยๆ ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียงหลักหมื่นผ่อนหลักพันฟรีดาวน์ได้ออกง่าย ส่วนใจคันนี้ต้องรีบจัดดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า ห้าพัน บาท สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอเจอปั๊บอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วันนี้แบบจัดรถเข้าใหม่มาให้อีกหนึ่งคันสำหรับใครที่กำลังตามหาสายกระบะแคปแต่งซิ่งตัว All New D-Max นะวันนี้จัดทรงลงล้อแต่งหล่อมาให้นะคะใครที่กำลังตามหารุ่นนี้นะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะแบบจัดโปรโมชั่นแจ่มๆมาให้ ที่สำคัญเดี๋ยวพามาชมรายละเอียดคันนี้แต่งอะไรมาให้บ้างเดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้กันเลยค่ะ และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แบบจะพามาชมวันนี้นะคะ เป็นตัว All New D-Max และเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยค่ะพี่ๆ เป็นตัวสีเทานะคะ ตัวหน้าพลิกโลกปีใหม่ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าสวยๆนะคะ สีดำตัดด้วยสีเทาอ่อนนะลูกค้าจ๋าสวยๆมาพร้อมโลโก้นะคะ Isuzu D-Max นะคะ อยู่ตรงกลางของตัวรถและคันนี้ได้ในส่วนของตัวไฟหน้าฮาโลเจนนะ ไฟหน้าใส่กิ๊กไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว และไฟเลี้ยวพร้อมสวยครบจบมาให้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวสภาพด้านข้างของตัวน้องคันนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อเฟี้ยวแบบเหลียวหลังกันแน่เลยค่ะพี่ๆ สวยมากนะคะ ตัวน้องเพิ่งเข้ามาใหม่ สันคมเหลี่ยมนะคะสวดทรงของน้องตัวนี้ที่สำคัญเราตัวโหลดเตี้ยมาให้ด้วยคันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อแม็ก จัดล้อแม็กมาให้เป็นล้อแม็กเขากวางพี่ๆสวยๆเป็นแม็กลายใหม่มากนี่ สวยได้ในส่วนของตัวยาง สองห้าห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด และที่สำคัญตัวนี้ได้ในส่วนของตัวยางปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะพี่ๆจัดยางใหม่และแม็กใหม่มาให้ตัวนี้เป็นแม็กเขากวางเออเพิ่งเคยเจอเพิ่งเคยเห็นคลิปนี้นะพี่ๆนี่ได้แม็กใหม่ปกติจะมาเป็นล้อแม็กเวลแต่นี้ไม่ใช่นะคะแม็กนี้คือสวยมากนะคะ และในส่วนของตัวด้านข้างก็จะมาพร้อมไฟเลี้ยว ตรงกระปุมแก้มด้านข้างนะคะคันนี้สภาพสวยคิ้วกันสาดมีมาให้ครบครบแบบนี้ สติกเกอร์ด้านข้างก็ยังอยู่ครบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมด้านในตัวนี้เบ้ามือจับสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถ ด้านในก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำตัวนี้น็อตต่างๆ สวยเดิมนะคะพี่ๆนี่เปิดมาด้านใน สวยนะคะ เข็มขัดนิรภัยมีมาให้ครบๆด้านในเดี๋ยวมาดูความเดิมนะคะ ตัวนี้นอกจากหล่อแล้วความเดิมให้ไปเลยตัวนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะน็อตสวยเดิมตะแคบเดิมพี่ๆด้านในคือสวยๆเบาะฟูฟูฟิตฟิตนุ่มๆนะคะ นั่งได้สบายผ่อนคลายแน่นอนตัวนี้ เบาะสีดำค่ะพี่ๆเกียร์แมนนวลนะ ตัวนี้มาพร้อมกับวูสโบนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกมาให้อีกหกลูกสวยๆสวยครบๆพี่ๆตัวนี้ ตัวน็อตด้านในตรงแผงประตูไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ แผงประตูด้านในสีดำสวยๆกระจกปรับด้วยไฟฟ้า คือสวยมากตัวนี้นะคะ ความเดิมนะคะ แต่ว่าแต่งซิ่งให้คันนี้นะคะ แต่งหล่อให้ไม่ต้องไปแต่งเพิ่มพี่ๆ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวกระบะด้านหลังกันบ้าง ตัวนี้ก็อย่างที่แบบบอกนะ จัดล้อแม็กไปให้ทั้งสี่เส้นนะคะ เป็นล้อแม็กเขากวางสวยๆ สติกเกอร์ก็ติดมาให้นะคะ ตัว All New D-Max น้องเพิ่งล้างมาเลย เพิ่งสปาเสร็จ ด้านหลังก็มีไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกให้ครบครบเลย นี่ดูด้านข้างสีตัวรถนะคะสวยงามมาก ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ปกติไม่มีร่องรอยการชำรุดนะคะ โคมไฟไม่มีรอยแตกร้าว ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวา และคันนี้แต่งในส่วนของตัวเหล็กค้ำหลบป้ายนะคะ สายไทเทเนียมมาให้แบบสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลย นี่เลยสติกเกอร์ด้านหลังอยู่ครบนะคะ ตัวเบ้ามือจับด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็สวยเดิมตัวนี้นะคะ นี่ ตัวนี้อาจจะมีร่องรอยบ้างนะลูกค้าเนาะ สะเก็ดหินต่างๆ แต่รถก็ยังสวยแม็กไลเนอร์ก็ยังใหม่ตัวนี้นะ การใช้งานจากเจ้าของเดิมคือน้อยมากอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ชมด้านหลังกันอีกนิดนึง ให้ดูถึงความเดิมพี่ๆ ตัวนี้โหลดเตี้ยหน้าสองหลังสี่นะคะ อันนี้คือโหลดให้ท่อซิ่งด้วย นี่เดิมๆเลยตัวน็อตนะคะ ด้านหลัง ทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะคะ ให้ดูความเดิมนะคะ นี่สวยครบจบนะคะ ตัวนี้ใครสนใจนะ ไฟเบรกดวงที่สามด้านบนใช้งานได้ปกติ อ่ะ เดี๋ยวมูฟมาดูด้านล่างนะคะ ตัวนี้แต่งท่อซิ่งมาให้นะคะนี่ ตัวนี้ล้อสแปร์มีมาให้ครบๆนะ ตัวแหนบต่างๆ ก็มีมาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ สายแต่งซิ่งโหลดเตี้ย แต่งท่อนะคะ จัดทรงลงล้อ จัดมาให้ครบๆด้วยคันนี้เลยพี่ๆ ใครที่ตามหาอยู่นะ หรือวัยรุ่นสาย All New ที่กำลังตามหารถแต่งซิ่ง ตัวนี้ไม่ต้องแต่งอะไรแล้วลูกค้า มาออกรถนะ ประวัติดีฟรีดาวน์รับรถกลับบ้านไปได้เลย จัดง่ายออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ สติกเกอร์ฝั่งด้านขวาก็สวยครบจบนี่เคาะฟังเสียงได้เลย สีเดิมๆนะคะ สันเหลี่ยมคมชัดนะคะ ตัวนี้ กระบะแคปตัวที่กำลังตามหาอยู่และสีที่ต้องการนะคะ ตัวนี้เลย แคปสวยๆ เดี๋ยวแป๊บพามาชมรายละเอียดด้านในกันอีกนิดนึง ฝั่งแผงประตูนะคะ ฝั่งคนขับนี่เลย สีดำสวยๆนะคะ ตัวนี้ กระจกปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับพี่ๆ เปิดแคปได้กว้างสติกเกอร์ ตัวน็อตต่างๆ สวยเดิมนี่ ให้ดูนะคะ ให้ดูซอกด้านในอีกหนึ่งฝั่งนี่เลยค่ะพี่ๆ น็อตสวยเดิมนะคะ ช่องใส่แก้วต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะคะพี่ๆ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บขอชมในส่วนของตัว เม็ดอาร์คกันบ้างนี่เลยค่ะ เม็ดอาร์คกลมสวยเรียงตัวกันสวยงามมากนะคะน็อตตรงแผงประตูตัวนี้น็อตสวยเดิมไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะตรงแผงประตูแต่อย่างใดเลยลูกค้า ตัวเบาะด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะนุ่มๆ ฟูๆแบบนี้เลย นี่นะคะ นั่งได้สบายภายในกว้างพื้นพรมต่างๆสะอาดสะอ้านมาก ตัวนี้เราสปาขัดสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นี่เลย ไม่มีอะไรเยอะสำหรับสายกระบะแคปตัวนี้แค่แต่งซิ่งภายในกว้าง รถเดี๋ยวมาดูด้านในนะ ตัวนี้ด้านในออปชันฟังก์ชันมีอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ manual ค่ะลูกค้าจ๋า ตรงพวงมาลัยมี เอส อาร์ เอส Airbag คู่หน้านะคะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันหน่อย ให้ดูเลขไมล์กันหน่อยพี่ๆ ตัวนี้เลขไมล์นะคะ ก็จะอยู่เพียงแค่ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะพี่ๆเนาะ ตัวนี้นะคะ นี่มีติดตั้งวูดวูดวัดความเร็วอะไรให้ด้วยนะพี่ๆเนาะ นี่ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตนะคะ สตาร์ทเครื่องให้ชมพี่ๆ เอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้ชมนะพี่ๆ นี่ ขยับมาอีกนิดหนึ่งนะคะ ให้ดูกันหน่อย นี่นะคะพี่ๆ ตัวนี้นี่เลย ฟังเสียงนะ เสียงแต่งซิ่งนี่ ระบบทำงานพี่ๆ นี่นะคะ ใครชอบตัวนี้นะพี่ๆ มาจัดได้เลยนะคะ สภาพสวย ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ ใช้งานได้แบบปกติเลยนะคะ คอนโซลนี่ อันนี้นะคะ ใครตามหากระบะแคปแต่งซิ่ง ไม่ควรพลาดเลยนะพี่ๆ ตัวนี้นะคะ นี่เขาติดตั้งมาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เลย ใช้งานได้ง่ายนะคะ ฟังก์ชันเครื่องเล่นต่างๆ วิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ช่องใส่ ซี ดี นะคะ ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยใช้งานได้ปกตินะ ตัวปรับตัวแอร์ต่างๆ สวยครบนะคะ ตัวนี้มีเก๊ะนะคะ เล็กๆให้ด้วยใส่เหรียญ เกียร์ manual หก speed นะคะ ตัวนี้มีช่องวางแก้ว แล้วก็มีเก๊ะนะคะ ระหว่างผู้โดยสารซ้ายขวานะคะ ตัวนี้เบรกมือใช้งานได้ปกติ แล้วก็มีเก๊ะนะคะ ด้านหน้าใส่ book service ต่างๆ และด้านบนนะคะ ตัวม่านบังแดดก็มีมาให้ ตัวไฟตอนกลางนะคะ ก็ใช้งานได้ปกติ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คนะคะ โครงสร้างรถมาให้เรียบร้อยแล้วพี่ๆ ตัวนี้นะคะ ไมล์หลักหมื่น ปียี่สิบสองแต่งซิ่งมาให้คุ้มสุดคุ้ม เดี๋ยวไปชมรายละเอียดนะคะ ห้องเครื่องกันต่อเลยพี่ๆ นี่ดูรถก็ต้องดูห้องเครื่องตัวนี้นะคะ แต่งท่อแต่งซิ่งมาให้นะคะ สวยๆ ครบจบนะคะ มาจัดตัวนี้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันเลยนะคะ ที่ห้องเครื่อง นี่ตามแป๊บมาชมกันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวห้องเครื่องสภาพสวยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะพี่ๆ ตัวนี้จัดทรงลงล้อแต่งท่อซิ่งให้เรียบร้อยนะคะ มาดูสภาพห้องเครื่องค่ะหน้าสวยเดิมพี่ๆ ไม่มีรอยถอดรอยเปลี่ยนมานะคะ นี่มาดูแผ่นเพจสดเช็คได้เลยนะคะ รหัสเครื่องยนต์ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะคะ ด้านในก็เช่นเดียวกัน ตัวน็อตยังสวยเดิมฝากระโปรงก็ยังสวยเดิมพี่ๆ แผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวยนะคะ ตัวน็อตเม็ดอาร์คกลมๆแบบนี้เลย นี่ด้านในนะคะ ตัวน็อตต่างๆ สวยครบนะคะ ตัวนี้นี่เลยพี่ๆแต่งท่อซิ่งมาให้นะคะ ตัวนี้ รับประกันนะคะเครื่องยนต์เกียร์ให้นะ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้มากกว่า สามสิบ รายการนะพี่ๆเนาะตัวนี้ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะสี่สูบ สิบหก วาล์วใครสนใจคันนี้นะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันแป๊บมาได้เลยนะพี่ๆเนาะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ ก่อนออกรถนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างอำเภอ น้องแป๊บมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านส่งมอบรถให้ถึงที่ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นกันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังบ้างคะสำหรับเจ้า All New D-Max นะคะ Space Cab คันนี้ที่แป๊บพามาชมวันนี้ บอกได้เลยว่าแต่งหล่อจัดเต็มเอาใจวัยรุ่นคุณลูกค้าที่กำลังตามหา All New D-Max สีเทาสวยๆ ตัวนี้ได้ปี สองพันยี่สิบสอง นะจัดทรงลงล้อได้ล้อแม็กนะคะ จัดยางใหม่มาให้ทั้ง สี่ เส้น โหลดเตี้ยแต่งท่อนะคะมาให้อีกด้วยพี่ๆ ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะวันนี้แบบจัดโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษ อยู่เพียงแค่ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นลูกค้ารับคันนี้ไป ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มนะปกติฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ จัดง่ายออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ ใครที่สนใจคันนี้นะรีบจับจองกันแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก เก้า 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 นะ อยากจัดคันนี้ต้องไม่พลาดลูกค้าจ๋าสนใจแล้วรีบโทรติดต่อแป๊บมาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยค่ะพี่ๆ ใครสนใจคันนี้รีบจัดมาเลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย